ไปซิ่งกันเลยจ้า รถเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับครูเลยโดยเฉพาะครูสาวต่างจังหวัดอย่างเรา
นะ
และวันนี้ครูน้ำหวานก็จะพามาเลือกรถที่
นี่
Autovilla เดินทางมาด้วย บี ที เอส ลงที่สถานีกันตัน ทางออกที่ สี่ ซ้ายมือก็ถึงแล้วค่ะ หรือใครจะนั่งรถสาธารณะก็ได้นะ ป้ายอยู่ด้านหน้าเลย ครูน้ำหวานอยากได้รถเก๋งเล็กๆ ไว้เดินทางไปทำงาน เน้นประหยัดน้ำมัน ไปจ้าทุกคน ไปเลือกรถช่วยครูน้ำหวานกันเลย คันแรกนิสสันอเมร่าตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้านในกว้างมากนะ ส่วนหน้าตาน้องก็จะเหลี่ยมๆนิดนึง เน้นเรื่องการประหยัดน้ำมัน มีจอแสดงผล ฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาเต็ม ให้ความเท่ดุดัน ราคาน้องคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่เดือนละ แปดพันสองร้อยหกสิบสี่ บาท ส่วนคันนี้น้อง Honda Jazz เครื่อง หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบแปด ด้านในน้องคือยังสวยมาก หนึ่งจุดห้า ก็ถือว่าประหยัดน้ำมัน คันนี้ก็ผ่านนะ ลองนั่งดูแล้วเบาะเขานุ่ม ราคาน้องอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาท ตัวนี้ภูมิใจนำเสนอมาก ดูสิ เดินเข้าไปหาก็ยิ้มให้แล้วอะ
และนี่ก็คือน้องมาด้าสองนั่นเองค่ะ
พอได้นั่งแล้วความรู้สึกคือนี่มันรถของฉัน ออปชั่นด้านในคือใส่จัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลหรือปุ่มต่างๆ แล้วดูแม็กของน้องสิ ให้ความสปอร์ต luxury สุดๆ ค่าตัวของน้องมาด้าสอง หนึ่งจุดสาม เอ Laser Sedan เอ็ม เอ็น ซี ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนตกเดือนละแค่ แปดพันเก้าสิบแปด บาท
และนี่จ้าอีกคันหนึ่งที่ครูน้ำหวานเล็งไว้
น้องคือ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดสอง Sport Premium X Two Tone ปี สองพันยี่สิบสอง จุดเด่นของน้องเขาก็คือจะเรียบๆง่ายๆ ดูแลรักษาง่าย โดยรุ่นนี้เขาจะให้เป็นหนัง two-tone มายังสวย ข้างหลังกว้างมาก สามารถเอานักเรียนยัดไปได้เลย เฮ้ย พูดเล่นนะคะ ก็คือสามารถเก็บของได้เยอะมาก และราคาของน้องอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนงวดละ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ทุกคนว่าคันไหนเหมาะกับครูน้ำหวานคะ ลองเม้นมาหน่อย นี่เป็นแค่ตัวอย่างรถนะคะ เพราะความจริงคือเขามีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลย ทั้งเก๋งและกระบะ รับประกันตัวถังรถยนต์ให้ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำ น้ำท่วม ชนหนัก รับประกันเครื่องเกียร์ให้ มีบริการไฟแนนซ์ด้านสินเชื่อ แล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้า เอง มีโปรโมชั่นและของแถมมากมาย ใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาไม่แพง ไปแวะดูได้ที่ Autovilla นะคะ ตอนนี้เขามี สาม สาขา สาขาศรีนครินทร์ สาขาร่มเกล้า และสาขาลำลูกกา Autovilla จัดให้ ออกรถง่ายได้รถชัวร์